สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟอร์เฟนไทซิ่งนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมพา มาขนฝุ่นนะครับผม ขนฝุ่นไปลงนานะครับผม ก็เตรียมปลูกมันนะครับผม ก็เป็น รถไถนะครับ ไถเดินตามนะครับผม เป็นโครงสยามนะครับผม ก็เป็นเครื่อง คูโบต้านะครับผม เป็น เก้าสิบห้าแรงนะครับ เก้าจุดห้า แรงนะครับผม ก็ใส่มาไม่เยอะนะครับผม ก็ยางไม่ค่อยดีนะครับ ก็ถนนนะครับผมก็เป็นหลุมหลุมเยอะนะครับผม ก็ซีลนะครับผมรั่วหมดแล้วนะครับทั้งสองข้างนะครับ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม ก็ไม่น่าจะเปลี่ยนนะครับ ก็น่าจะใช้ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เปลี่ยนไม่เป็นนะครับ ก็ อะไรแพงครับช่วงนี้ ทั้งค่าช่างและค่าอะไรนะครับ เออโอ้ หลุมลาย ก็เขาก็กำลังเริ่มสอดนะครับผม เริ่มสอดห่วงออกมานะครับ สวยงามครับผมเจ้านี่ เพิ่นสิใส่มือเกี่ยวนะครับเจ้านี่ มันก็ขึ้นกับคนเฮ็ดหุ่นบ่เฮ็ดหุ่นนะครับผมว่าเขาสิงามบ่งามนะครับ เจ้านี่ก็บ่มีหยังเลยครับผม บ่ได้มามาสามมาเฮ็ดหุ่นมาหยังนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคลองนะครับผม เป็นคลองที่เขาขุดเฮ็ดถนนขึ้นมานะครับ บ่มีน้ำแล้วครับผม ปลาก็บ่มีปีนี้ ครับฝั่งนี้เป็นเขาว่านนะครับผม เขาว่านก็บ่ออกจากงามนะครับผม น่าจะบ่ได้พ่อ อ้างจริงว่าถึงสิบสอบนะครับผมงาน คลองครับเดี๋ยวนี้กำลังเริ่มทยอยปล่อยน้ำกันมานะครับผม นะครับผมเขาปีนี้มันเป็นภัยแล้งนะครับผมมันแรงแห้งนะครับ กาฝนทิมเชื่องทิมช่วงนะครับผมประมาณ เดือนหนึ่งตกเทียหนึ่งนะครับผมมันก็เลยเฮ็ดให้เขา ตายนะครับผมทนความร้อนบ่ได้นะครับ แต่ที่ไม่จมนะครับผมชิมดิ หนทางก็เริ่มน้อยลงแล้วนะครับผมบ่มีรถมาขยายออก อันนี้ก็บ่ได้ครับผมเขางานนี่ ก็เริ่มถอกแล้วนะครับผมงานนี้ก็บ่ได้หยังเลยงานนี้ งานนี้ก็บ่ได้นะครับผม ก็เขาตายหลายนะครับผมมองงามก็งามนะครับ เอ่อแล้วแต่คนดูนะครับผมถ้าผู้ใดดูก็มาเฮ็ดหุ่นมันก็น่าจะได้นะครับผมเขานะครับ ถ้าผู้ใดบ่ดูก็ปล่อยให้มันทิ่มหญ้าเกิดก็บ่ได้เขานะครับผม ก็ได้ข่าวว่าปีนี้น้ำมันแพงนำเนาะครับผม ก็ โอ้ จังอยู่ครับปีนี้น้ำมันขึ้น แต่เจ้านี้งามนะครับเขาเพิ่นดูมาเฮ็ดหุ่นเนาะครับ นี่ครับผมเริ่มซอดไปแล้วนะครับผม น่าบ่เกินอีกเดือนเดือนกว่านะครับผมน่าจะได้เกี่ยวเดือนธันวาคมนะครับผม บ่ธันวากับปลายปลาย ปลายปลายเดือนพฤศจิกานะครับผม น่าจะได้เกี่ยวนะครับ ตอนนี้ก็เดือนตุลานะครับผม ตุลามื้อนี้ก็วันที่ ยี่สิบกว่าๆนะครับผมจักสิกว่าเท่าใดนะครับ มารีวิวทางไปหน้านะครับบอกเรื่องถนนไปหน้าลุ่มร้ายครับเจ็บคิง จากทางเส้นนี้ก็ขอเพิ่นเที่ยวนะครับผม ไปเกียร์สองนะครับ อืม ไปเกียร์สองสายพานกับห้องอีกๆอยู่นะครับผม หือ โอ้เกือบคุมรถไว้อยู่ เอามาปลายยางนะครับผม <laughs> ลัดลัดเข้ามานะครับใกล้จะถึงหน้าแล้วนะครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาตลงทุนก่อนนะครับผม